3 ตัวเด่น3ตัวการันตีวันนี้จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้ครับก็แตกมา2หลุดไปแค่1ครับใครที่เอาหน้าช่องไปแย่งเน้นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับหน้าช่องวาสุดเลยครับในครอบครัวเดียวบ้านไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นที่วางไว้2ตัวนะครับแล้วก็รวมถึงชุดโครงการ3อีก2ชุดสวยๆครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับผลประกอบการในบ้านของเราก็ยังทำงานมาครบเหมือนเดิมครับพี่ในอยู่ที่ครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับเหลือพี่นะครับที่ระดับฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์เน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้ครับสวยๆแบบนี้ก็ทางเข้าไว้ง่ายใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าให้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับเป็น3คู่ครับมาให้เรื่องนี้เรื่องเชียร์เดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านบอร์นมัธครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านนิวคาสเซิลครับก็เจ้าบ้านบอร์นมัธครับผลการ5เกมล่าสุดครับถือว่าทำได้ดีเก็บชัยชนะไปได้3เกมครับแพ้ไปแค่2เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านชนะไบรตันครับมาถึง2-1เลยนะครับส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างด้านนิวคาสเซิลครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีครับ5เกมล่าสุดชนะมาแค่เกมเดียวครับหลุดแพ้ไปถึง3เกมเลยนะครับแล้วก็หลุดเสมอไป1ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับในรายการบอลถ้วยเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับบาร์เซโลนาครับไปถึง2-1เลยนะครับคู่นี้แนะนำให้เลือกเชียร์วิจวานอย่างบอร์นมัธได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเป็นการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าแถมเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับคู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head ครับเจอกันมา4เกมหลังครับเป็นฝ่ายที่บอร์นมัธเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง2เกมครับแล้วก็หลุดเสมอไป1ครับแล้วก็เจอกันมาเกมล่าสุดในปี 2025 ครับก็เป็นฝ่ายนั้นบอร์นมัธครับบุกชนะได้ถึง4-1เลยนะครับและวันนี้กำแพงครับเปิดให้บอร์นมัธครับเป็นต่อแค่ปอปาไหลลงมาเสมอตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจวันนี้บอร์นมัธน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่บอร์นมัธได้เลยและคู่ที่2นะครับคู่ของด้านซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านแอสตันวิลล่าครับเจ้าบ้านทันแดนครับผลงาน5เกมล่าสุดครับชนะไป1เกมครับเสมอไป3หลุดแพ้ไป1ครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าจะออกไปทางหน้าเสมอได้ส่วนมากครับเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาเนี่ยก็บุกไปเสมอคริสตัลพาเลซครับมา0-0เลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างด้านแอสตันวิลล่าครับผลงานช่วงนี้นะครับ5เกมหลังก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปถึง2เกมแล้วก็หลุดเสมอไป3เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดครับมัน1-1เลยนะครับคู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันนะครับเจอ คู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเจอกันมา3เกมล่าสุดครับเป็นฝ่ายที่แอสตันวิลล่าครับเก็บชัยชนะไปได้2เกมแล้วก็เสมอไป1เกมครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาวันนี้ครับก็เป็นฝ่ายที่แอสตันวิลล่าครับบุกไปชนะได้นะครับถึง3-0เลยนะครับแล้ววันนี้แอสตันวิลล่าครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นครับก็ยังมองว่าแอสตันวิลล่าวันนี้ ยังดูพร้อมกว่ายังดูดีกว่าครับวันนี้ยังไงก็อาจจะเป็นเกมเยือนครับการันตี3แต้มอย่างแน่นอนครับและคู่สุดท้ายนะครับคู่ระหว่างด้านอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านแมนซิตี้ครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับผลงาน5เกมหลังของพวกเขานะครับชนะไปถึง4เกมแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวครับในล่าสุดที่ผ่านมาครับในรายการบอลถ้วยครับก็บุกแพ้ด้านบิลเบาครับมาถึง2-0เลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างแมนซิตี้ครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ3เกมล่าสุดนะครับแพ้ไป2เกมชนะ1เกมครับในล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านชนะนาโปลีมาถึง2-0เลยนะครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเจอกันมา4เกมหลังนะครับพวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่อาร์เซนอลเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึง2แล้วก็เสมอไป2ครับนะล่าสุดที่เจอกันมาในปี 2025 เนี่ยก็เป็นฝั่งด้านอาร์เซนอลครับเปิดบ้านชนะไปได้ครับถึง5-1เลยนะครับแล้ววันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านอย่างที่บอกครับกำแพงวันนี้เปิดมาไม่แรงด้วยนะครับปอปาไหลลงมาเสมอตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจอาร์เซนอลวันนี้ครับการันตี3แต้มอย่างแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ3ตัวเน้นใส่หนักๆที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ในที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองเนี่ยก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับลองเปิดใจให้มาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับน้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ